ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวกับดินแดนถิ่นอีสาน ซึ่งผมโจนินนาสินชัย จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจนะครับ และก็แลนด์มาร์คสำคัญสำคัญบนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแหล่งประวัติศาสตร์นะครับ รวมถึงสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม ที่เหล่าบรรดาแขกผู้มาเยือนจะต้องตะลึงนะครับ และสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ มาแล้วครับ วันนี้นะครับกับจังหวัดหนองบัวลำภูเมืองน่าอยู่น่าเที่ยว ว้าวนะครับ ให้สมกับชื่อนะครับ วันนี้พามาที่ไดโนพาร์คอุทยานไดโนเสาร์กลางแจ้งหนองบัวลำภูครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ ต้องมากับเจ้าถิ่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านปลัดทัศนีชมพูวิเศษนะครับปลัดอบต
โนนทันค่ะ
โนน
จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
โนนทัน นะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองนะครับ ท่านปลัดครับ
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรโดดเด่นครับ
ของเรานะคะเด่นๆเลยก็จะเป็นอุทยานกลางแจ้งไดโนเสาร์หนองบัวลำภูหรือที่เรียกว่าไดโนพาร์คนะคะ
ครับ ไดโนพาร์ค
แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์หอยหินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทำเป็นโรงฉายภาพยนตร์สี่มิติ
ปาดสี่มิติ
สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ ถ้าเรามาที่นี่เราจะต้องมากราบสักการะสมเด็จศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อน
พอมาถึงที่นี่ต้องมาสักการะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อน
ใช่ใช่
นะครับ อ้าวไปกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับ ผมอยากจะบอกว่าขนาดผมเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ
ค่ะ
ผมยังชอบเลยถ้าเด็กๆมาแบบเนี้ย
กลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาจะเยอะมาก
ครับ
เยอะมาก
ผมชอบมากเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือได้ความรู้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการทับถมของชั้นดินเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับมีที่มาที่ไปปัจจุบันคืออะไรนะครับ
ค่ะ
ได้ความรู้แล้วที่สำคัญคือแบบมีสี่มิติมีแบบเอฟเฟกต์ทุกอย่างเลยอะ
มีทั้งลม มีทั้งแสงสีเสียง
เดี๋ยวเราจะมีว้าวต่อใช่ไหมครับท่านปลัด
ใช่ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ
ยังไม่พอ
เดี๋ยวจะพาไปชมไดโนพาร์คหนองบัวลำภู
ไป
ค่ะ
พร้อมแล้วลุย
เชิญค่ะ
เขาขยับได้ด้วยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศที่นี่
โหสุดยอดเลยเหมือนจริงๆนะครับต้นมงต้นไม้บรรยากาศอะไรต่างๆแล้วเขาทำละเอียดนะมีกระพริบตาด้วยอ่ะมีแบบหลายอย่างผมว่าเนี่ยขนาดเป็นผู้ใหญ่ยังชอบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ สิบ สายพันธุ์นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเดินเข้าใกล้เขาเนี่ย เขาก็จะมีระบบเซ็นเซอร์นะคะ
ครับ
อ่า สำคัญคือถ้าใครที่อยากมีความรู้ว่า อันนี้พันธุ์อะไรชื่ออะไร เราสามารถใช้โทรศัพท์เนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ทุกอย่างก็จะขึ้นมาให้หมดเลย
อ๋อ
ไม่ว่าจะประวัติความเป็นมาหรือว่า
ครับ
เอ่อ พันธุ์อะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บัตรเข้าชมแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ยี่สิบ บาท เด็กสิบ
เอา
บาทค่ะ
เด็กสิบบาท
แล้วถ้ามาเป็นกรุ๊ปทัวร์ลดไปอีก
ทัวร์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราอยากให้มาเพราะที่นี่ค่าใช้จ่ายเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเรทต่ำมาก
อืมแล้วอยากจะบอกว่านอกจากเพลิดเพลินแล้วเนี่ยคุณยังได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับมาที่นี่ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ไดโนพาร์คอุทยานไดโนเสาร์กลางแจ้งหนองบัวลำภูห้ามพลาดนะครับแต่ถ้าเราไปชมเสร็จหมดนู่นนี่นั่นเนี่ยท้องร้องเสียงดังเลยเห็นไหม
ท้องร้อง มีอีกที่หนึ่งค่ะ
จะจะพาไปไหนครับ
มีอีกที่หนึ่งที่จะพาไป เป็นตลาดขายของป่าที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ติดหนึ่งในห้าของประเทศไทย
อุ้ยไม่เอาไม่เอากลัวขายของป่าไม่เอาเดี๋ยวผิดกฎหมายหรือเปล่า
ของป่าไม่ไม่ไม่ค่ะ เป็นของป่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อ๋อ
ก็ จะเป็นพวกอาหารป่า อย่างเช่นแมลง อย่างเงี้ย ผลไม้ผักที่เป็นอย่างหน่อไม้ หน้าหน่อไม้หน้าเห็ดอะไรอย่างเงี้ย่
อาเป็นตลาดที่นำผลิตภัณฑ์นะครับนำสินค้าออกมาจากป่าเป็นแบบกุ๊กกิ๊กเห็ดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ
นะคะ ใช่ ที่อื่นไม่มีมาที่นี่ พื้นที่เจ็ดไร่เดี๋ยวเรารอติดตาม
ตลาดป่าชื่อ
ตลาดลานค้าชุมชนห้วยเดื่อจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ห้วยเดื่อนะครับป่ะนะครับป่ะเชิญครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวตามไปเลย เชิญค่ะ
อ้าวจากเมื่อกี้ไดโนพาร์คนะครับเราก็มากันที่ตลาดห้วยเดื่อ
พื้นที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ค่ะ แบ่งเป็นสองโซนใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเจ็ดไร่ใหญ่เหมือนกันนะ สองโซนโซนแรกคือ
ก็สองโซนโซนแรกคือลานจอดรถประมาณสามจุดห้า
ครับ
ไร่
อ่าลานจอดรถ
แล้วอีกสามจุดห้า ไร่เราแบ่งพื้นที่เป็นทั้งหมด สิบ อาคารนะคะ
ก็เป็นตลาด
ใช่ค่ะแต่ละอาคารก็จะมีอยู่
ที่เหลือเป็นตลาด
สามสิบสอง สามสิบสอง รายทั้งหมดนะคะที่นี่ สามร้อยยี่สิบ ชีวิต
สามร้อยยี่สิบ
ที่เป็นเกษตรกรที่มาขายโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย
เป็นเกษตรกรแท้ๆเลย
ใช่ค่ะ
นี่ว่าแล้วเราอยากไปดูแล้วครับว่าข้างในตลาดห้วยเดื่อเนี่ยเขามีอะไรบ้างเรามาอันดับแรกเลยนะครับเจอสินค้าพื้นถิ่นนี้ก็คือ
ค่ะ หมากแงวค่ะ หรือที่เราเรียกว่าลิ้นจี่อีสาน
อีหยังวะ
คล้ายๆกัน ฝั่งโน้นเป็นลิ้นจี่
มักแงว
ธรรมดา ฝั่งนี้เป็นหมากแงว
อ๋อ ป้าด
เนี่ย เห็นคุณโจถามหาด้วงมะพร้าว
อะไรอ่ะ แล้วกินยังไงหยิบได้ไหม
สามขีดร้อย
อุ้ยมันจะดื้อๆป่ะ
ขีดละ ขีดละสามสิบห้า
แล้วเวลากินกินยังไงครับเอาไปลวกก่อนแปลว่าเราลวกแล้วเอาไปทอด
อ๋อ
คือตลาดห้วยเดื่อเนี่ยเป็นอะไรที่มีจบในตัวแล้วมีเอกลักษณ์มาก่ๆนะครับ
ใช ค่ะที่นี่จะมีเสน่ห์ในตัวเอง เป็นอาหารพื้นถิ่น
ใช่
เป็นอาหารป่า แล้วก็ยืนยันว่าเป็นอาหารป่าที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณโจเห็นแล้วว่า
ใช่
เอ่อ เรามีอะไรที่มีดีๆเยอะ
ครับ ใช่
ก็จริงๆเนี่ยถ้า ถ้ามาเนี่ยอยากให้อยู่ทั้งวัน เพราะมีอะไรให้
ใช่
ให้ดูอีกเยอะแยะมาก
หนองบัวลำพูน่าอยู่น่าเที่ยวจริงๆนะครับพิพิธภัณฑ์เขานะครับมาก็ได้ความรู้ไดโนพาร์คมาก็สนุกด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ความรู้ด้วยแล้วเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีเกี่ยวกับพวกสแกนพวกบาร์โค้ดแบบว่าอ่านเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปุ๊บเดียวปุ๊บอ่านประวัติโอ้โหปลอดภัยด้วยไร้โควิดเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วจบท้ายมานี่มากินมาใช้เงินนะครับมาจับจ่ายใช้สอยกระจายรายได้กันที่ตลาดห้วยเดื่อ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อหนองบัวลำพูค่ะ
อ่าร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อนะครับพูดถูกไหมเดินห้วยเดื่อ
ใช่ค่ะ
อ่ามากันที่นี่นะครับวันนี้ขอบคุณท่านประหลัดมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ